เตะเสาไปก่อน ไป ยังเงียงอยู่
คือลึกตอนนั้นเสร็จแล้วบัดนี้
หึ
สุดเอ้ย โอ้เกือบทางป่า
<laughs>
งัดเบิ่งเปิด มางัดเบิ่งงัดตีนเข้ามัน
งัดไปทางใด
มันเงียงเนาะ
งัดเข้ามาใน
มันเงียงเลยมันยังบ่ถึง
ยาว
เอาตื่นเช้ามามื้อนี้บัดเห็นทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ด จอกๆแจ๊กๆจอกๆแจ๊กๆเลยเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่างบประมาณ อ่ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในเนาะค่าสร้างพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีทางหมู่เสียงเพิ่นได้มีการ อ่าดำเนินการ เรื่องของน้ำเนาะ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางสร้างเพิ่นก็มาสองคนคือเก่าเนาะ สร้างปืดกับสร้างเหล่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่น มาดำเนินการเนาะฟังเสาก่อนบ่หรือว่าจั่งใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะทางอาเจียงเฮาก็คือสิบ่ได้อยู่คือเก่าคือเดิมนะมื้อนี้เพราะว่า คือสิ ไปขึ้นมันคือเก่าเนาะ โอ้ทางนี้ก็ อ่ากำลังเนาะ นำรถนำรถเนาะ <coughs> คำเห็นรถข้างๆนี่น่ะแม่นรถได้เนาะ อ่าแม่นคนอยู่หั่นได้นี่
โอ้ห้าง
อ่า
ห้างจะรถนะ
ห้างของคนบ่คนก็ห้างบ่ โอ้ย <laughs> จับปีนนี่นี่
โอ้
โอ้โห เนาะ
ของแท้เด้
ของแท้บ่
โอ้
รถก็ห้างคนก็ห้างบ่
โอ้มา
โอ้
มาแต่บ้านกระลืมพุ่น
ฮะ
มาแต่บ้านกระลืม
คนบ่
บ่แลรถ
<laughs> เอ้ยเนาะ <coughs> ว้าวไปพ่อกันโดนนะเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
อ่า
รอคือเก่าเนาะมาใส่แว่นใหม่อีก
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยกับเบนเก่าเตะใดมา
เห็นใส่ใหม่เนาะ
เออเห็นใช่ไหมบ่เจ้าก็ใช้เสือใหม่อีก
อืม ใหม่โอ้ยใหม่แต่ปีกายนี่
ห่านก็จะใช้มื้อนี้
<laughs>
<laughs> เออคือสิโอ้คือคือแบบว่าสิแข่งรถแข่งหยังแท้นี่บ่ อืมบ่เด้อเนาะ
แข่งผสมปูนนี่เด้
แข่งผสมปูนบ่ นักแข่งไงเนาะ
อืมแข่งผสมปูน
โอ้ หากมานี่บ่
มาหากมาเนาะ มาตอนขุดหลุมนี่แหละ
ตอนขุดหลุมนี่
แม่น
ใกล้ได้เนาะ ตั้งเสาแล้วก็ย่าบ่มื้อนี้
อืม
ตั้งเสาไว้ อืม แบบเพิ่นนี่เอาแบบโอ้ ตั้งเลยบาดนี่เนาะ
เดี๋ยวเลย
อืม <coughs> จับแบกก่อนนะผู้เดียวนะโอ้ยแม่นอีนี่
เราเบรก
แบกแบกแบกที่เดียวสามเสาแล้วไปยัง
มันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs> ของน้อยๆนี่เนาะ อืม อันเด้ เออ
ปลาได้นี่ เกี่ยวเอง
สงสัยกายแล้วตอนนี้
อืม
กายนั่นแหละ
กายยามันเนาะ
อ่ะยำเลย
<laughs> กี่ดิกี่ดินบ่กาย
เพิ่ม บ่ เกินสองเมตรอย่าละเทิน
อืม
ที่กวาง
มันทางห้องน้ำยังกว้างหรือบอกกับแคบไปนิดนึง
เออ สองเมตรบ่ ความกว้างนะ อ๋อ ตั้งเสาก่อนมื้อนี้เนาะ โอ้ เจ้าของเฮือนบ่ได้อยู่จักคนบ่ซะ
บ่
ฮะ
เอาแห้งไปเลย
เอาแฮงบ่เลย ว่าไปเอาแฮงอะคือว่าเมื่อยติ
เอาใส่กระเป๋าไว้เฮือนพี่บ่ได้บ่
เออ ว่าไปเอาแฮงอะกลับมาบ่จมบ่เมื่อยผู้ใดก็ได้
ถ้าเพาะงัดเข้ามาสิอีกก็
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทางไหน
นี่งัดให้มันคุง
อืม
ฮะ
ฮะเดี๋ยวละเอาเลยเลย
เจียงบ่อยู่
อย่างหลายใจแท้
เนาะ ฮะ <laughs>
เพิ่มแมสให้มันหอมเพราะ
อ่า
ตื่มใส่หน่อยหนึง
เมาข้างนะตาม
ฮะ เมาค้างบ่
อืม
ยังค้างอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
ข้าง
โอ้บ่มีมือลงเนาะ อืมเป็นได้สร้างเชียงบวชจังมื้อ
จาก ทิศหนึ่งนะตามกำหนดแกบะเด้
ทิศหนึ่งบ่ แล้วแต่เราสิเลือกเนาะ
แม่นแล้วทิศหนึ่งก็เก้ามือพุ่นแหล้ว
บาง บางคนก็ สามมื้อเนาะ
สามมือไปเฮ็ดหยังเด้พอดีเสียทรงผมอันล่อเหล่าของเรา
ฮะ เอ้าบาง
สามมือไปเฮ็ดหยัง
บางคนก็อยู่สามมื้อหนึง บางคนก็เจ็ดบางคนก็เก้า อ่า
มือสิบมือพุ่นแหล้ว
แต่สำหรับเรานี่ได้อยู่มื้อหนึงเราน่ะ
อื้อ
<laughs>
ล้างห้องน้ำห้องหยังเด้บัดสึกแล้ว
เออ ล้างห้องน้ำอีก
แม่น
อืม เราบวชบ่ได้เรา อืม
เดี๋ยวจะเบียดเนาะ
อืม บวชได้อยู่หน้าไฟ
คืออยู่ตัวนี้
อืม แต่ว่าบวชให้อยู่เลยอยู่อันแบบหลายมื้อนี่บ่ได้นะ จักเป็นได้ใด อืม
นัดบวชแต่ถ้ามันเบี้ยงนะต่างกัน
เอาเอาหลุมลงเลยบ่มื้อนี้อันเอาคุมลงลงเอ้ยแม่นเอาท่อลงคุมเลยบ่
อืม
ท่อลงคุมได้เลยเนาะ ท่อสามท่อพอดีเลย อืม อืม
มันได้แหละกบดินพร้อมด้วยนะ
ฮะ
ยิงยิงยาวเลยบ่ทางเอามื้อนี้ หรือว่าพังไว้ซื่อๆต้องดูทางทางเขาไว้แน่นก่อนบ่หรือว่ายิงยาวเลย
เออตะแลงกัด
ได้ก็ติ
ว่าและทรายยังบ่ได้หอน
ตอนเที่ยงเดี๋ยวน้องเพิ่นมาเนี่ยพี่น้องเพิ่นฮ้อนแล้ว
ตะแลงมาก่อแล้วตะแลง ก่อคาดมัน
ก็ได้ตั้งแต่
ขอคานก่อน
คันว่าตอนแรงมาก่อตรงนั้นก็เอาท่อลงหลุมก็ได้เนาะ
อ่า
ทางละมีเวียกอยู่นะ
นะ สามมื้อสามมื้อสี่มื้อก็แล้วเนาะ
แล้วแล้ว
นะ
มันบ่แล้วแล้วงบมันบ่ได้พอได้บ่บุญนะ
บ่พออีกบ่นี่น่ะ
ครับ
ยังอีก
ชายนี่ก็บ่ได้ได้ชายนี่น่ะ
ยังอีกคือเก่าบ่ยังขาดอีกอยู่บ่นี่นี่
ชายชายสาบ
ค่อยค่อยว่าพอได้ได้นี่น่ะ
บ่แล้วหลังคานี่ก็บ่ได้มีเด้
หลังคาก็บ่มีเนาะ
อืม
อืม
หลังคาก็บ่ได้มี
อืมอืมอืม
เออเฮ็ดไปตามงบที่เราเห็นนี่ซื่อๆได้นี่นะ
โดย
เอ็มหนูตีนสาวก็คุมคุมยังมันน้อยแท้
ฮะ ขุมน้อยก็เสาบ่ เบิ่ง
หน่อยหยัดลง
อืม
หยัดแนวหนึ่งใครอยู่ดัง หยัดแนวนี้บ่เป็นจ้า ไม่หยัดหยัดหยัดแนวนี้
อ่า ชายนี่ฮอนก็จักจะได้ซำใดอีกเนาะ
งามโพด
มันคืองามโพดแท้มันบ่แม่นทรายนี่น่ะ
ตัวห้องยังอัน
ดินมันไปฮุบเอาในแคมทางนี่นะ
เออ
เพจนั่นสิได้
อันว่าอันคืออันดินแดงเขาบดนั่นชื่อซ้ำเนาะ
มันไปฮุบเอาในแคมทางนี่บ่
ขุดเอาดินแดง
ใช้ใช้ยากห้องใช้แบบเทพื้นเฮือนพื้นซ่าน
บ่แต่บ้านเราก็บ่ได้เคยใช้นะแบบ
อย่างนี้
บ่มี
มีแต่เขาทิ่มนะ
อืม
ใช้แบบพัง
อันนี้คืออันว่ามันไหลในอันหนทาง ยังงามกว่าได้นี่นะ
ในแคมทางเด้บ่อนฝนโสนมา
อืม อืมเออแบบนี้ยังได้ขายสิเนาะ
เจ็ดแสนพอได้นี่
อันนี้นะ
เฮ้ย
ป๊าด
มาจอดลงข่อยก็ว่าว่าสินั่นแหละหักจังได้ได้ได้มาเลย
อืม
เรื่องสิให้น้องเพิ่นฮ้อนเนาะนะ แต่ตัวสาบน่ะต้องซื้อใหม่แล้วตอนนั้น
อืม เด้คำว่า นั่นก็ไปหาฮอนเอาอยู่เซนะใกล้เซเนาะ อืมตักเอาใส่กระสอบขึ้น ใส่สเล้งมานี่ <laughs> เอองบยังขาดยังขาดแต่หลังคาบ่
อืม
หลังคา
หลังคากับหยัง
หลังคากับทรายนะ
กับทราย
ทรายสาบนะ
ทรายสาบกัน
กับ
เบิดบ่หลายติ
เบิ่ง กับเบิ่งปูนเฮานำแน่นะปูนสิบลูกนึงออกมานะ
ลูก
สิพอบ่พอได้
อืม
ก็ แค่นี้แหละ
แต่เก่าเด้อ
จังว่าเด้อเดี๋ยวทำยังบ่ได้ทำไม่สร้างหรอก
อืมอืมอืม
กับบานพับบางกอกพวกนี้แล้วเก็บตกกับปอกกระแป๊กนะ
อืมน่าจะได้เนาะ
บ่ทันได้มีพวกนี้ก็
นี่ยังบ่มี
เพิ่มเมื่อวานนี้ก็เพิ่มแต่แค่ค่าสร้างน้ำข่อยนะ
เท่าไหร่
ล้านเดียว
ล้านหนึ่ง
ก็ ง่ายๆใช้น้ำข่อยตัวนี้มีแต่ค่าสร้างบ่ได้มี
อ๋อ
อันนี้อย่างอื่นมีแต่ท่านก็ ฟังเบิ่งทางเอื้อย อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมาซื้อโถส้วมแล้ว
เติมเติมอีก อืม
กับท่อ พี วี ซี
อืมอืมอืม
ต่างๆหั้นแหละนี่ก็แม่นเบิดแล้ว
โดย อ่า
อยู่นำกันนั่นแหละ
เนี่ยยังสิบ่ลมมาลงเบิ่ง
เออเนาะ
ลมหยัดลง
แล้วมีแต่ว่า
เฮ็ดตามงบก่อนเป็นหยัง
เบิ่งนำกันเนาะ ตามงบ งบมีส่ำใดเอาส่ำนั้นก่อน ต้นกล้วยนี่ก็ ขึ้นตลอดเนาะ อืม อืม ฮึบ ฮึบพอตัว ตึบล้นเนาะเสาลงดุมตัวนี้ ฮ่า
เขาเอิ้นไปเข้าลงหลุมของแท้
เอิ้นเสาลงดุมของแท้บ่ เออ
แล้วถ้าเมื่อก็ได้มาลงกันอีกทีหนึง ว่าสิเมื่อบัด
อ่า เหลือเหลืออีกเสาหนึ่งเนาะ
สองดอก
อืม ได้บ่ เสานี่จะ
ตามตับขีด
สองเมตรห้าสิบบ่เสานี่
ได้บ่ซ้ำ
สองเมตรห้าสิบ
ได้แล้วบ่
สูงดีเนาะสองเมตรห้าสิบ
ผิดแล้วตัวนี้
เป็นไง
ไปเจาะแล้วปึด
เจาะให้หยัง
ที่เจาะเข้ามาใน
เป็นเสาบ่ถึกบ่
อืม มันไกลเลย
ย่อไหม
สองเมตรห้าเป็นสองเมตรหกนะ
โอ้ย
เอาเลย ตื่มให้เด้อ
อืม
ตื่มสิบสิบเซน
บ่จ่ายก็ได้ดอกค่าแรงสิบเซนนี่บ่เอาก็ได้
เบิ่งก่อน
มันสูงบ่หรือว่าจังได
บ่มันไกลระดับนึง มันกว้างออกมาอีก
ห้าเป็นสองเมตรหกเลย ไป เลย
แปลว่าหยัง
ทอก บิดไปใช้เดี๋ยวนี้บ่
อ๋อมันบ่เสมอเนาะ
อืมทอกทอกทอก แมลงน่าจะได้ก่อเนาะ แมลง แมลงก่อ
เอาเอานั่นลงดูแรงเลย
เอาท่อลงหลุมเนาะ
นั่นก็หายัง นะมา
<coughs> ใครอยู่ท่อน้อยอยู่คำท่อใหญ่ อยากลงอยากยาก
เป็นสิบ
ท่อซ้ำนี่ก็โอ้ยซ้ำสิใช้
ทางเขาโจมหิวแล้วนะ
โอ้ยสร้างปืดเนาะหิวคนละข้างมาเลิกได้แน่เนี่ย
เข้าไปทางในโจมหิวแล้ว
อ่า หิวแบบว่าคนละข้างได้ทองท่อนะ อ่า ขึ้นโอ้ยเชื่อเขานี่
เสริมพันกันบ่
อ่า <laughs> จับ
น้ำใส่แน่หัวหน้าเอ้ย
เออเอา
อ๋อเอาน้ำมานะใส่ มันบ่เข้ากัน
เราคนบ่ได้เนาะ
นี่ให้มันซึมๆลงนี่
อืม
ซึม
อืม
ซึมบนมือคืนยังบ่พออยู่
อืมยังบ่ยังบ่ยังบ่นั่นอยู่ดิ อันเดแถวอะไรก็ออกเบิดบาด
มันมานะ
<laughs> โอ้ยมาที่ถอกให้ ได้บ่ ฮะ อืม
โทให้ถอกลงนี่ไปถอกลงนั่น เอ้ย
ผมพูดน้ำจำยากจริงนะพ่อ
โอ้ย เนาะ
ยังต้องการ
เนี่ยเออ
ร่างกายต้องการ
อีกหน่อยนึงว่ะ เตะเสาไปก่อน ไป ยังเงียงอยู่
ขึ้นลึกอันนั้นเสร็จแล้วนะบ้านนะ
หึ
สุดเลย โอ้เกือบทางป่า
<laughs>
งัดเบิ่งเปิด มางัดเบิ่งงัดตีนเข้ามัน
งัดไปทางใด
มันเงียงเนาะ
งัดเข้ามาใน
มันเงียงเลยมันยังบ่ถึง
มันยาวโหด
ยังบ่ถึงเส้น
โอ้ยมันบ่ไปแล้วล่ะ
อีกอีก อืมได้ละ ใส่อีกคู่หนึ่ง
อีกเสาหนึ่ง เสาหนึ่งมันก็แม่นแล้ว หันหน้าหันหน้าออกเลยออกพี่เนาะ
อืม
ประตูประตูอยู่ตรงนี้เนาะ ประตู ตั้งแล้วลงมาแต่เฮือนก็เปิดเอ็ด ใส่รถบานแตกจากบานนี่ อืม ต้องย่าน ผีย่านยัง เนาะ อืม
ย่านเก่า
ฮะ
ย่านเก่ามัน
มีแต่ว่าห้อยผีได้ดิเออ
ถามหน้าถามหลังมีแต่ว่าผี
เออมีแต่ว่ามีเจ็ดห้อยหนึ่งบ่ ห้อยตีนบักใหญ่ๆว่ะเออแต่เราหามอันนั่งล้านหอบพุ่น
กองก้อย
ผีกองก้อยออกมาแต่ผู้ผัว
โอ้นี่คือไปอีก
เออ เออว่าอะไรก็ยังคือเก่านี่มีแต่ว่าออกมาแต่ผู้เลย โอ้ย เอาผีกับผีใช่ป่ะ
ความเชื่อของเขาเนาะ
เออ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงว่าผีเพราะว่าช่วงหลายเพิ่นจำแต่ผี เนาะ อ่าเพิ่นก็เลยว่าผี อ่าหลักๆเลยนะ
ความเชื่อเขาแบบนั้น
อืม
มีอย่างกับผีโทษแต่ผีนะ
มีแต่ผีนะ
เป็นไข้ก็โทษผี
ผี กินข้าวบ่ได้กับผีอ่า อ่า
นอนบ่หลับกับผี
นอนบ่หลับกับผี อืมรถตายกับผีผีให้ เออ
แขวนคอกับผีเฮ็ด
เออ เนาะ
ผีให้ตัวเองนะไปแขวนผี
มีแต่ว่าผี ฮะ
ว่าแขวนคอกับผีเฮ็ดมา
เออ
ทำเที่ยงได้แขนคอ
บ่ผีว่านั่นกันไง
อี
ฮะ
ผีน่าจะเล่าอะไรอย่างไปแขวนเองแล้ว
เออแต่เพิ่นเบิ่งก็ว่าผี
ใครเห็นแล้วเบิร์นผีผูกให้แล้ว
เออ
โอ้ยก็คือเขาว่าแหนะเขาไปทางนี้เขาก็ทางนี้
เออ
ว่าเขาไปทางนั้นก็ทางนั้น
แม่นเขาเอิ้นว่าเข้าเมืองตะลิ่วต้องลิ่วตาตามคือเพิ่นเว้าเนาะ อ่า
เป็นไป
คำว่าคำว่าหมอผีกับวิชาไปวิชามันเด้
พุ่นได้มาแต่พุ่นได้หมอสารวันมาเลย
อ่า คำหมอดูกับเพิ่นก็ดูอีกทางนึง เนาะ ทางไปทางมันเด้ตัวนี้นะ
เออเบิ่งเข้าไปพี่นะไปเป่าอันเบิดเท่าไหร่วะ
เออบัดไปหาหมออีกวันนึงอีก
ไปหาหมอว่า หมอปอบกันบ่
หาม ไปหาหมออันกินยาด้วยฮะ
ไปหาหมอยาก็
ปะดง
ว่าเอ็นพริก
หาม <laughs> ในนั้นแล้วเฮียนไปเฮียนมาเนาะ
เออ
เออ เฮียนมาคนละ
เมื่อยวะจนท้อวะ
เออ บัดไป
เออ จักมาเจอของดีไปยังเช้าฮอตชุบมื้อนี้
อ่า
อ่าเรียบร้อย
บัดบัดบัดอันว่า พี่ปอบเข้าไปหาหมอแล้วนึกว่าบ่ได้แม่นเด้
อ่า
เออเพิ่นว่า เป็นบ้าเป็นบ้าหมู
งัดตีนมา
นี่ ประมาณนี้เนาะ
รถนั่น
เออ
ไปหาหมออยู่ห้องหมอผัดเป็นประสาท
เออเป็นประสาทร้อนว่ะติเออบัดบัดไปอยู่ข้างนอกกับผีผีปอบเข้า
เออร้อน
<laughs>
ประสาทอะไร
เออเนาะแน่นี่นะมัน เฮียนมาคนละรูปแบบเด้
งัดไปอีกหน่อยนะ
เออวิชาไผวิชามัน
เส้นหนึ่ง เลย
อืม เรียบร้อยเสาสุดท้าย เนาะ หน้ายังนี่เสานี่นะ
สิบ
หน้าสิบบ่ สองเมตร
สองมาเลย
ห้าสิบ
ครับ
บ้าผมไปสักอย่างมา
ฮะ
เอา ถ้าจะมีอย่างถอดของอยู่
ยังบ่ยังบ่ช่วงนะนี่ สองช่างนี่
หนักเลย
เนาะยังนักหนาอยู่นะนี่นะ อ่า
โคตรเนื้อเฮ็ดเวียก
ฮะ
โคตรเนื้อเฮ็ดเวียกแล้ว
<laughs> กินเยื่องบ่
โพดมันบอกเรา
คนเยื่องนะบาน
ได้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 เยื่องไหมใช่
โอ้ยเขาเอามาเสียบอกโพดมันนะผู้เฒ่าแก่เขาให้บอกเราดิ
ขี้โพนมันซื่อๆ
เออ
เอามาบ้องเรา
โลกสีเขียวๆเลยลำ
โอ้
เขาบอกให้กินเป็นยาเช้าเป็กเล่นเป็กพวกนี้กินเบิดเลยขวดหนึ่ง
อืม อืม บ่ได้บ่ได้เป็นยา
ไม่ได้เป็น เลย
<laughs>
เลยยาเนี่ย
เออ มันเริ่ม
ถามว่าเช้าเป็กเล่นเป็กหมดแล้วนั่งเป็กอยู่หันจนหมดขวด
อืม เอออย่าอย่าคิดก็ได้ว่าสิเป็นยาติ อืม
เมาจุดจำทางเมื่อบ่ได้ผมลืมหมดส่งเมื่อคืนนี่วะ
ได้
หามไว้วะ
ซ้ำมัน
<laughs>
แกส่งไว้ลืมส่งหวานห้าน
อืม
ตาฮิบลงฮิบลง
อ่า <laughs> โอ้ กระเพาะขึ้นแต่เช้าแต่ก็มื้อนี้ กระเพาะเดี๋ยวนี้โอ้
เข้าบ่
อ่า มันเสียบๆยิงๆเดี๋ยวนี้กระเพาะขึ้นแล้วเดี๋ยว กินหยังก็ยากนะ แน่นขึ้นเลย จบบริบูรณ์
อย่างไร
แล้วนี่ไปใช้ต่อมา ฮะ
ก็ถ้าเฮ็ดนี่แหละ
บอกแล้วว่าเมื่อเมื่อก่อนบอกได้เมื่อบ่
เมื่อหรอวะ
อืม
เมื่อแล้วก็ตอนบ่ายมาไหม
เมื่อบ่ายๆใหม่เนาะ
อืม
พอดีมันแห้งเนาะ
พอดีมันแห้งมันแข็ง
อืม
ตอนนี้มันยังบ่แข็งเฮ็ดหยังบ่ได้
อ่าโอ้ยก็แน่นอนเนาะ อ่ามันยังบ่
ต้องรอให้มันแข็งก่อน
อืม บ่แข็งก็ล่มนะเนาะ
นั่นน่ะ
อ่ายังคือกันเนาะ อืม
บ่แข็งมันล้ม
อืม อืม
เมื่อลองดิ่งกันมาใส่ น้ำเตี้ยง
หืม
ดูว่า
ดิ่งน้ำเที่ยงมึงบ่
เอาลงเสาหน่อยนะเด้อเอาน้ำใส่นะเห็นแล้วแล้วเสาสุด
สาวพุ่นนะ สาวตัวทำอิฐบ่
เป็นหูพวก
น้ำนี่ยามนั่นคือสิบ่เต็มที่ขุมเนาะ
ก็
ขุมมันก็
เต็มกับข้าวป้าแล้ว
อืม เพราะว่าน้ำตัวนี้มันมันเป็นหนอง เนาะ แต่ว่าขุดอยู่นี่ มันก็สิ ไหลลงพุ่นแล้ว อืม โอ้บ่แล้วก็เจ็บท้องเลยได้บาดนี่
ลองเลยดิ
ฮะ
ลองเลยที่เทปูนทำ
เอาใส่เสามันนี่บ่
เออเทปูนทำ
อืม ไหวแล้วนี่เจ็บท้องแล้วนี่ เอาเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะ
มืดโบกแล้ว
ฮะมื่นแล้วบ่ ว่าอยู่สร้าง ไว้ดีเด้ อ่า เรือสังกะสีเนาะสังกะสีหลังคา อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า ตามมึงน้ำกันเนาะ อยู่เฮือนอยู่บ่ อยู่เฮือนอยู่บ่ ไผอยู่น่ะ เมียเราบ่
น้อง
น้อง
มีคนอยู่บ่บ่มีมีแต่มา
โอ้ <laughs> เฮงเฮงแล้วแล้วก็ว่าน้องอยู่นะเออชาวบ้านก็หัวข้อตัวเอง
แล้วเขาบอกว่าน้ำเจ้าทำนะ
เออถามแล้วก็บ่ฮู้เลยนะ
เราบ่ฮู้เลยบ่หรือว่าเราบ่บ่เว้าเราอายบ่
ฮู้อยู่แต่ว่าสิตอบสิตอบมาน่ะก็อยากอายแน่หั้นนะ
เนาะ
เออคำว่าสิบ่ฮู้เลยมันก็เป็นไปได้ยาก
เอ้ยคนถามก็ว่าหน้าตาดีแน่
อืม
เด็กน้อยเขาก็อาย
<laughs> เออ
แบบนั้นนะ
ฮู้แต่ว่าสื่อสารกลับมาบ่ได้
เออ
อืม
หับฟังได้แต่ บ่สามารถตอบโต้ได้
แม่น รับฟังได้ คือกันนะไปก็ได้แต่ว่านี่มันภาษาภาษาเดียวกันเนาะแต่ฟังบ่ได้อ่าลูกดิง
เสาโคตรบ่
ฮะเสาคดบ่หรือว่าลูกดิงคด <laughs> อืม
จ้างนึงบ่ได้โทษตัวเองตั้งบ่ชื่อได้โทษสาวโคตร
มาเสาเพิ่นอันล้อมมาคักๆดิอ่า
แต่มันบ่ชื่อดอกโอ้สาวโคตร
<laughs> เสาคดหรือว่าเมาข้าง <laughs> มันเอ็น
ตั้งบ่ชื่อบ่ได้สาวโคตร
<laughs> บ่
เฮ้ย
ไปไปจะออกมาหากินข้าวไปเด้อ
ไป
กระเพาะขึ้นนะครับผมไปแล้ว
ไป
เจ็บท้องไว้เดี๋ยวนี้อีละเฮ็ดยังนั่นเอ้ยกวดเทือนบ่
เราคือบักโหน่งกับกูคุยกับใครวะเนี่ย
<laughs> เออ
กูคุยกับใครวะ
<laughs> เราบ่ฮู้เรื่องนะพี่น้องเอ้ยเนาะเออเนาะพลักพ่อกับแม่ไปไสไปเอาแห้งมาติไปส่งแห้งไปเอาแห้ง
บอกคำบักนอนตอบพ่อเล่นได้ก่อนแต่ผมรู้สึกได้
ฮะ บามันก็ตอบแล้วบางเทื่อมันตอบไปก่อนกำหนดได้ฮะเออ
ไปเอาแห้งโผล่หัวออกมาโอ้ไปก็ได้ก่อน
<laughs> เออเด่นตึมๆตามอยู่เอ้ยเนาะเอาก็ยังขาดอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังขาดอ่าหลังคาสังกะสีน่ะแล้วก็ปูนก็บ่ฮู้ว่าสิพอบ่เนาะอ่าสิบลูกอ่าเอาเดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะหายแล้วพู
แน่
<laughs> เนาะไปจะออกหากินข้าวกันเด้อ
ปล่อยไว้อยู่เทิงก็ได้บ่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็เมื่อรับบาทนี่เนาะ
ทาสีนี่ได้
รถรถเรานี่คักพี่น้องเอ้ย
คักบ่
อืมอืมจับย่อขึ้นก็ได้
โอ้ธรรมดาเด้
อืม
ไปทั่วที่พ่อเมืองเสโปนเลยนะ
เนาะ
โอ้
ตำรวจก็เอิ้นอยู่บ่นี่
จักมันสิเอิ้นเอาหยังแหละ
<laughs> เอาเอาเอาไปเปลี่ยนขนมเบียดนะ
ก็จอดให้มันเอาไปมันยังบ่เอาเลย
<laughs>
เบิดมันใส่จอดทิ่มไว้หั่นเขาก็ยากพอเมื่อ
ยังมีใครเอา ก็ดีอะแบบเนาะ
เอา
อืมให้เขาบ่
โอ้เอ้าในรถวัด
รถบัสอีกนี่ก็ได้
รถวัด
โอ้ยเอารถบัสมาใช่นี่อืม
รถเป็นรถหลวงพี่ได้นะ
เออรถหลวงพี่ต่างหาก
เอาไว้ทิ่มขยะตอนเช้าเด้
โอ
ขยะแล้วก็มาทำงานต่อ
้ อ่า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 เอาซะเนาะตอนเดี๋ยวรอบนั้นมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นสิเอาอันนี้ลงพี่น้องเอ้ยเอาท่อลงครับเจ้าของเรือนเพิ่นก็บ่อยู่แน่เนาะเดี๋ยวมาใหม่พี่น้องเอ้ยหาจังใดก็นำลาแล้วพบเจอกันใหม่หาข้าวกินน้ำกันพี่น้องสบายเด้อเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็มาติดตามรับชมเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดี